สี่ราศีครับดวงดีสัปดาห์นี้นะฮะดวงชะตาตั้งแต่วันจันทร์ที่9นะครับถึงวันอาทิตย์ที่15นะครับซึ่งแน่นอนครับในช่วงจากนี้ไปนะครับ จังหวะดาวของสี่ราศีนี้ มันไม่ได้ง่ายนะฮะคือมันเหนื่อยพอสมควรเลยแหละนะครับเราดูเรื่องผลลัพธ์ว่าผลลัพธ์สวยงามนะครับเราไม่ดูว่า เหนื่อยไม่เหนื่อยโอเคครับ เรื่องครับราศีแรกครับคือราศีที่เด่นแบบเรื่องของงานชัดๆเลยนะครับราศีมังกรนะครับเพราะว่าอะไรนะฮะ เรานึกภาพนะครับ ดาวการงานของคนราศีมังกรคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์โคจรทับคนมังกรนะครับสังเกตไหมว่าคนมังกร ช่วง ปลายเดือนก็เรียกปลายปีนะฮะ ช่วงประมาณธันวาเนี่ยของทุกๆปีนะครับ ชีวิตจะยุ่งวุ่นวายหรือมีอะไรที่ต้องทำหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกัน เยอะมากๆนะฮะ ทั้งต้องทำงานบางทีงานส่วนตัวงานประจำมีคนไหว้วานมีเดินทาง มีนัดพบปะสังสรรค์อันนี้คือเรื่องปกติแต่ว่า เพราะว่า ทุกๆธันวา ดาวงานมันจะโคจรมาวนมาทับ เสมอนะฮะ ฉะนั้น ถ้าในช่วงเดือนอื่นๆมันก็ยังมีเรียกว่าคละเคล้านะครับแต่ พอธันวาทีไรนะฮะ ดาวการงานมันจะวงรอบมันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับ อาจจะบางปี ดาวงานมันหนักหรือมาทับช่วงต้นเดือนบางปีกลางเดือนบางปีก็ ย้อยๆลงมาค่อยๆลงมานะครับแต่รอบนี้ 9-15 เจอดาวการงานโคจรทับนะครับ และที่สำคัญคือ มันมีงานงอก งานพิเศษ งานปุบปับฉับพลัน งานที่คาดไม่ถึงนะครับเข้ามาในช่วงเวลานี้ด้วย ซึ่งผลงาน ถือว่าน่าพอใจนะฮะ ชาวมังกร คาดหวังเรื่องงาน คาดหวังเรื่องของเงิน คาดหวังเรื่องผลสำเร็จในภารกิจต่างๆได้อยู่นะ ว่าไปนะครับในขณะที่ดาวการงานโคจรทับนะครับ มันยังมี เรื่องของเงินเข้าด้วยนะฮะ นี่ผมมองช็อตข้ามไปช่วงต้นปีนะ ว่าคนราศีมังกรนะฮะเตรียมอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆมีคนทาบทาม มีแนวทางในการหารายได้พิเศษ มีเรียกว่ากำลังขยับ ชีวิตตัวเองนะครับ ออกให้ออกจากกรอบอย่างน้อยก็ออกสักด้านหนึ่งก็ได้นะฮะถ้ากรอบเป็น4ด้านเนี่ย ก็อยากจะขยับซึ่ง เดี๋ยวช่วงตั้งแต่ต้นปีนะครับ จะเป็นการขยับกรอบให้มัน กว้างขึ้นขยายขึ้น หน้าที่ความรับผิดชอบจะ กว้างขึ้นกว่าเดิม ช่องทางการเงินมันจะเริ่มเห็นแวว ที่มันสูงกว่าเดิมนะครับ แต่ทีนี้เรามาดูสัปดาห์นี้ก่อนแล้วกัน ว่าดวงงานเด่น ในมุมของภารกิจที่เข้าแล้วมัน รับผิดชอบได้ทุกเรื่องนะครับ จังหวะดาวดี เรื่องการติดต่อเจรจาต่อรองการพูดคุย การซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างๆนานาสำเร็จ อันนี้แจ่มเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเข้ากลางเดือนไปแล้วนะครับ ดาวอาทิตย์จะโคจรทับนะครับ มันจะเอา เรื่องร้อนๆเช่น งานเร่ง งานด่วนงานฉับพลันเข้ามาอีกนะครับตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไป ฉะนั้นโดยวิสัยในช่วงเดือนนี้หรือตั้งแต่สัปดาห์นี้นะครับ พยายามเคลียร์งานต่างๆให้จบโดยไวอะไรจบได้จบนะครับ อย่าปล่อยคลาคสัง เพราะเดี๋ยวกลางเดือนเป็นต้นไป ลองเตรียมรับมือ กับงานด่วน ของร้อนนะครับแต่ผลงานดี ได้เครดิตได้ชื่อเสียง ถือว่าน่าพอใจนะครับ จังหวะดาวอย่างนะครับในของคนราศีมังกร ดวงยังเด่นเรื่องคนช่วยเหลือคนเมตตา ให้สบายใจ เรื่องของคนที่เข้ามา ช่วยในเรื่องต่างๆนะครับ เผื่อว่าถ้าใครที่จำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากใคร จะสำเร็จ ใครตั้งใจนะครับอยากจะทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ เผื่อว่ามีภารกิจอื่นๆนะครับก็สำเร็จ จังหวะดาวเด่นอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการหมุนเงิน จะมีข่าวดีเรื่องเงินนะครับ ถ้าติดขัดจะหาวิธี ทำให้ไหลลื่นได้ ถ้าจะไม่ต้องซื้อของสำคัญหรือจะไม่ต้องใช้เงินในส่วนไหนก็ตาม จะมีเงินส่วนนั้นหรือว่าพอจะหมุนในส่วนนั้นได้ หรือถ้ามี คำสั่งนะครับจากผู้ใหญ่หัวหน้า คนจ้างงานเรานะครับ ก็สามารถทำผลงานได้เป็นอย่างดีนะครับเรียกว่า เป็นสัปดาห์ที่ เด่นนะครับ ในเรื่องที่ทำ ในสิ่งที่คิดในสิ่งที่ตั้งใจนะครับหรือว่าในความพยายามนะครับสัปดาห์นี้ เดินหน้าได้ไวนะฉะนั้นอุปสรรคต่างๆมันมาตามปกตินะไม่มีอะไรแปลกใหม่หรอกครับ เรื่องงานเรื่องคน เรื่องรายละเอียดของงานต่างๆครับคือเราเจอตามปกตินะรับมือได้ทั้งหมดนะครับผมเลยไม่ได้มาพูดให้ฟังว่าเจออุปสรรคเรื่องงาน อะไรบ้างโอ้โหมันเป็นเรื่องที่เราเจออยู่แล้วนะฮะแต่ผลงานดีอันเนี้ยโอเคน่าสนใจ เงินหมุนได้โอเคน่าสนใจ แฟนหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวพอช่วยเหลือได้โอเคเนี่ยอันนี้ดี อาจจะมีการเดินทางระยะสั้นแล้วก็มีความหวังใหม่ๆโอเคอันนี้ดีนะครับต่อมาครับราศีที่2นะฮะแล้วก็เป็นราศีที่ช่วงนี้นะครับ เป็นหนึ่งในราศีที่ ห่างหายจากชื่อไปนานนะครับคือราศีนี้ครับ <coughs> ปึ๊บนะครับในราศีมีนนะครับ ชาวราศีมีนเพื่อนๆรู้เลยว่า เป็นหนึ่งในราศีที่ช่วงนี้มีดวงเด่นเรื่องโชคลาภนะครับ คำว่าโชคลาภในที่นี้อย่าเพิ่งมองแต่เป็นลอตเตอรี่นะฮะ อยู่ๆมันมีความเฮงความฟลุกอะไรก็ไม่รู้ฮะไหลเข้ามาเฉยเลย อยู่ๆมีโอกาสนะครับที่จะได้อะไรใหม่ๆ หรือมีคนมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบ บางอย่างเพิ่มเติมไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะแต่ว่ามันสร้างเครดิตเราได้สร้างชื่อเสียงเราได้ หรือถ้าต้องติดต่อเจรจาต่อรองช่วงนี้ ดาวอาทิตย์ดาวพุธมันเด่นอยู่ ก็สามารถจะคุยเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จด้วยนะฮะ จังหวะดาวมันดีเรื่องการเดินทางระยะสั้น จังหวะดาวดีเรื่องการหมุนเงินนะครับยังหมุนเงินได้แต่ค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะนะ จังหวะดาวมันดีเรื่องของคนเมตตาโอเคนี่ดีหน่อยเพราะว่า บางทีเราอาจจะ ต้องการความช่วยเหลือ จากใคร หรือต้องการการอำนวยความสะดวกนะครับในเรื่องใดๆก็ตามโอเคก็ยัง ไหลลื่นได้อยู่นะฮะ จังหวะดาวเด่นในเรื่องของการแก้ปัญหาโอ้นี่ดีครับ เพราะว่าบางทีได้อะไรดีๆมามันก็ชื่นใจ แต่ปัญหาบางอย่าง ที่มันคาราคาซังคาใจมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อน หรือบางเรื่องที่มันคาใจนะครับมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ตามนะครับ มันจะเริ่ม มีวิธีทำให้ สบายใจขึ้นผ่อนคลายขึ้นคลี่คลายขึ้นนะครับ จังหวะดาวเกี่ยวกับปัญหาที่เราเผชิญอยู่นะฮะก็ต้องบอกว่ามันมีแนวโน้มจะลดลงนะครับหรืออย่างน้อยมีคนเข้ามาช่วยในบางเรื่องนะ เพราะว่าทำไมต้องบางเรื่อง ราศีมีน ไม่ได้มีใครมาช่วยทุกเรื่องนะครับคนโอบอุ้มอุปถัมภ์เนี่ยพอ จะมีเขาเรียกว่ากัลยาณมิตรแต่ไม่ใช่แบบมีใครมาอุ้มทุกเรื่อง แต่บางราศีก็มีนะ เป็นบางช่วงนะฮะแต่ช่วงนี้ของเรา จะมีคนมาช่วยเฉพาะเรื่อง ที่เราเดือดร้อนหรือเรื่องที่เราจำเป็นต้องการให้ใครช่วยก็ยังดีนะครับดีกว่าไม่มีเลย แล้วก็มีข่าวใหม่ๆ อาจจะเป็นโปรเจกต์เรื่องงานของเดือนนี้ หรือโปรเจกต์เรื่องงานของ ในช่วงปีหน้านะครับบางทีมีเรื่องอะไรดีๆเข้ามาให้ชื่นใจหรือความหวังใหม่ๆก็ยังดีหน่อยนะฮะคนเรามีความหวังก็ยังดีมันยังมีพลัง ต่อมา มันมีจังหวะดาวที่ผู้ใหญ่นะครับสัปดาห์นี้จะใช้เวลาให้ทำอะไรบางอย่างเพิ่มเติม เราก็ทำได้ก็ทำนะครับ อีกอย่างนะครับในระยะเนี้ย โดนถ้าป่วยไข้ไม่สบายอยู่นะฮะจะค่อยๆเริ่มฟื้นแล้วก็ดีขึ้น ผมมองถึงช่วงนี้ปากเป็นเอกเลขเป็นโทนะฮะ ชาวราศีมีนจะคุยเจรจาติดต่อต่อรองการพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญ มีเกณฑ์สำเร็จเพราะฉะนั้นหยิบจับขยับขยายทำอะไรด้วยตัวเองได้ จะคุยต่อรองหรือว่าจะโน้มน้าวใจใครก็สำเร็จ ยังมีดาวที่เกี่ยวพัน กับเรื่องของการแก้ปัญหานะครับบางทีถ้าเพื่อนๆมีปัญหาอะไรที่เราอาจจะต้องการให้คนช่วยหรือ เราต้องการให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นด้วยดีหรือว่าจบให้สวยงาม ในปัญหาที่มันคาใจสุดๆใช่ไหมฮะ คนเรามันจะมี ในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันจะมีปัญหาที่คาใจแบบแม่ ไม่ลุล่วงสักทีหรืออยากให้อะไรคือเนี่ยครับอะไรที่มันคาใจบางอย่างอยู่เนี่ย มันจะถูกย่อยสลายออกไปนะครับนี่แหละคือจุดเด่นนะฮะ และประการต่อมา ช่วงนี้มีไอเดียใหม่ๆนะครับ และสามารถเอามาใช้ได้หรืออย่างน้อยก็ต่อยอดในความคิด บางอย่างอาจจะ อยากทำงานพิเศษบางคนอยากจะหารายได้พิเศษอยากจะช่วยเหลือคนในครอบครัว อยากจะซื้อของให้คนในครอบครัวแต่กำลังหาตังค์อยู่ อะไรก็ตามหรือว่ากำลัง หาเรื่องผ่อนนะฮะมันก็เป็นเรื่องสำคัญของเรานะฮะนี่ครับมันจะมีช่องทางต่างๆ1 2 3 4ตามสเต็ป ทำให้ได้ในสิ่งนั้นนะครับ ให้สบายใจได้เรื่องหนึ่งคือ มันเหนื่อยนะแต่มันก็ยังคุ้มค่าหรือผลลัพธ์ก็ยังถือว่าน่าพอใจนะครับ มันอาจจะไม่ได้โอ้โหต้อง สำเร็จเสร็จสิ้นทุกอย่างภายในสัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวแต่ว่า แนวโน้มของผลลัพธ์มันยังดีอยู่นะครับก็ลุย สู้กันต่อนะครับต่อมา ชาวราศีนี้ก็อีกราศีนึงที่บางทีก็ไม่ค่อยมีได้ยินชื่อเหมือนกันนะฮะแต่ว่ารอบนี้ก็เริ่มมาแล้วนะ คือราศีนี่ครับปึ๊บนะฮะพฤษภนะครับนี่ ราศีพฤษภครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ มันมีดาวพฤหัสทับอยู่ดาว อาทิตย์โคจรเล็งนะครับ อาทิตย์กับพฤหัสจะเลยดาวคู่มิตรมันดาวมันเด่นนะดาวคู่นี้ แต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าดาวอาทิตย์เขาจะย้ายหลบมุมไปแล้วนะครับ ฉะนั้นสัปดาห์นี้ เริ่มเป็นดวงที่มีข่าวดีในสิ่งที่ทำนะฮะ การตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ ถือว่าเป็นการตัดสินใจเรื่องที่มันดีที่สุดใน สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ดาวพุธโคจรเล็ง บางทีมันมีกิจกรรมใหม่ๆนะฮะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ มีโปรเจกต์ใหม่มีหน้าที่ความรับผิดชอบหรือต้องทำอะไรเป็นพิเศษ มีดวงเกี่ยวข้องเรื่องการติดต่อเจรจาต่อรองการพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องยากๆสัปดาห์นี้จะ ปัญหาบางอย่างนะครับมันจะหลุดเป็นเปราะๆไปนะครับหรือง่ายๆคืออะไรที่มันคาราคาซังคาใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ หรือเรื่องลึกๆนะครับหรือเรื่อง อะไรก็ตามนะครับมันจะถูกขุดบางเรื่องออกไปนะครับนี่คือจุดเด่นนะ แล้วก็ไอเดียดีหมายถึงผู้ใหญ่เมตตานะฮะดาวอาทิตย์สัมพันธ์กับดาวพฤหัสไอเดียปัญญาผู้ใหญ่เมตตานะครับหรือว่ามีคนช่วยเหลือ มันก็เป็นจังหวะที่ดาวเด่นนะใครที่อยู่ราศีพฤษภครับในช่วง จังหวะสัปดาห์นี้ มีอะไรที่คิดที่ทำที่ตั้งใจ อยากขยับขยายทำได้ทำนะฮะดาวประจำตัวของเรา โคจรอยู่ในตำแหน่งสุภะ หมายถึง จุดที่เรียกว่าเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ มันจะค่อยๆ ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะอันนี้ไม่ได้รวมถึงแต่งานอย่างเดียวนะครับบางทีมันเป็นเรื่องส่วนตัว แสดงว่าแนวโน้มของงานหรือเรื่องส่วนตัว ในช่วงสัปดาห์นี้ มันเริ่มไปสู่เส้นทางที่เราต้องการนะครับ นั่นทำอะไรได้บ้างครับ แปลว่าช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆมีไอเดียอยากทำอะไรเป็นพิเศษ ทำได้ทำ หรือกำลังเคลียร์อะไรบางอย่างให้มันสำเร็จก็รีบเคลียร์รีบจัดการ ใช้ จังหวะนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ในเรื่องที่อยากทำในเรื่องที่อยากแก้ไข ในเรื่องที่อยากเจรจา ในเรื่องที่อยากทำให้มัน สำเร็จลุล่วงนะครับ หยิบจับขยับขยายหลายๆเรื่องทำได้เลย บางอย่างมันจะไม่อาจจะไม่แบบเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์เดียวเพราะบางเรื่องเป็นโปรเจกต์ยาว แต่ว่ามันก็จะมีความคืบหน้าในสัปดาห์นี้ ดีพิเศษหรือถ้าปัญหาเรื่องอะไรเกิดขึ้นมันก็จะมีวิธีเคลียร์และแก้เป็นพิเศษนะครับให้สบายใจจุดนี้ได้ มันมีดาวที่เกี่ยวพันกับคนนะครับ ในช่วงนี้หรือสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่อาจจะมีการติดต่อเจรจาต่อรองการพูดคุย หรือสัมพันธ์กับคนเป็นพิเศษนะครับอาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวก็ได้นะฮะ ก็จะมีเรื่องจุกจิกเยอะ ดาวอังคารนะฮะโคจรหยุดแรงสาชะนะฮะหมายถึงการเดินทางอาจจะมีการเดินทางระยะใกล้ไกลเลยก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นการเดินทางแล้วก่อให้เกิดความสำเร็จนะครับ หรือการติดต่อเจรจาก่อให้เกิดความสำเร็จนะครับในช่วงนี้แปลว่าทำงานเชิงรุกได้ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวโคจร ในบ้านของดาวเสาร์อันนี้เหมือนกับว่าไอ้ดาวคู่เนี้ยหรือว่า ชื่อคู่เนี้ยมันไม่ค่อยถูกกันศุกร์กับเสาร์ นะฮะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะฮะศุกร์กับเสาร์เป็นเส้นศัตรูนะครับ <coughs> เขาเรียกว่ามันมี คดีกันนะฮะ <laughs> ดาวศุกร์กับดาวเสาร์นะครับแต่ไม่ใช่เราต้องมีคดีนะฮะเพียงแต่ว่ามันจะมีเหตุ ที่ทำอะไรแล้วมันเหนื่อยกว่าปกติ อาจจะเหนื่อยในใจบ้างเหนื่อยกายเป็นพิเศษบ้าง คือเป็นเรื่องปกตินะถ้าสัปดาห์นี้เพื่อนๆทำอะไรก็ตามแล้วสำเร็จเนี่ย แต่รู้สึกเหนื่อยใจรู้สึกเหนื่อยกายรู้สึกกังวลอะไรก็ตามคือเรื่องปกตินะครับ เราดูผลลัพธ์ว่าผลลัพธ์ในสิ่งที่เหนื่อยมัน สำเร็จไหมถ้ามันสำเร็จก็คือโอเคนะครับเราดูไม่ดูว่ามันเหนื่อยไม่เหนื่อยเหนื่อยกายเหนื่อยใจนอนพักก็หายแต่ผลสำเร็จนะครับมันยั่งยืนเป็นรูปธรรม ฉะนั้นสัปดาห์นี้ อย่าใส่ใจ ในความกังวลของตัวเองนะครับ ไม่ใช่ว่าเราต้องดูเรากังวลสิไม่ต้องครับมันมาระยะสั้น นะฮะมันเหมือนกับ เป็นหวัดนะฮะมันก็มาแป๊บๆนะฮะสักระยะหนึ่งเดี๋ยวก็หาย แต่ผลลัพธ์ต่างๆที่เราทำดีๆเนี่ยมันอยู่ยั่งยืนแสดงว่าสัปดาห์นี้คิดอ่านประการใดจงทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินงานความรักสุขภาพโชคลาภเรื่องส่วนตัว ทำได้ทำนะครับ อย่าชิลนะครับนะ บางสัปดาห์ผมว่าช่วงนี้พักชาร์จแบตซะแต่สัปดาห์นี้ของคนราศีพฤษภผมจะบอกว่า หาอะไรทำในสิ่งที่เราต้องการ ให้รุล่วงมากที่สุดนะ พักผ่อนได้ตามปกติแต่ <coughs> อย่าพักนานนะครับจังหวะดาวมันเด่นโอเคเนาะ ต่อมาครับราศีสุดท้ายนะครับ ถือว่าเป็นของสัปดาห์นี้นะ คนอื่นไม่ใช่อยู่ราศีนี้อย่าท้อไปนะอาจจะเป็นของแฟนของลูกเราก็ได้ ราศีกันนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีกันนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ ดาวการเงินโคจรตำแหน่งปุตตะนะครับ มันเป็นเรื่องของการช็อปเลยแหละ สัปดาห์นี้จะใช้จ่ายจุกจิกหรือใช้จ่ายในเรื่องที่เราจะเป็นต้องซื้อต้องใช้ต้องช่วย สำเร็จนะฮะ การหมุนเงินถือว่าน่าพอใจการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญถือว่าน่าพอใจ ดาวประจำตัวของเราคือดาวพุธนะครับ หาย ที่จะโคจรวิปริตแล้วนะครับสัปดาห์นู้นโคจรวิปริตอยู่นะฮะมันก็เลยมึนๆงงๆกงๆบางช่วงเวลาบ้างแต่จากนี้ไปนะฮะไม่วิปริตแล้ว งานมาเดินหน้า แสดงว่าดาวพุธคือดาวประจำตัวของเราและดาวการงานเป็นดาวดวงเดียวกัน เมื่อไหร่ที่พุธโดนเดินดีขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้งานแล้วก็ความคืบหน้าของภารกิจเราเดินหน้าดีขึ้นนะครับ ไอ้ความเหนื่อยวุ่นวายนะครับไม่ต้องพูดถึงเนาะดาวพุธในเรือนดาวอังคารอาจจะมีอารมณ์เสียงานหงุดหงิดงานเร่งด่วนงานร้อนโยนมาให้เราทำ คือเรื่องปกติ แต่สิ่งที่ไม่ปกติคือผลลัพธ์ที่น่าพอใจอันนี้ดี คนช่วยเหลืออันนี้ดี ดาวพุธดาวประจำตัวโคจรอยู่คู่กับดาวอาทิตย์มีไอเดียปัญญาการแก้ปัญหาเด่น ดาวพุธโคจรเล็งดาวพฤหัสอันนี้มันก็เป็นดาวเด่นนะมันก็อาจจะเป็นช่วงนี้มีกิจกรรมในเกี่ยวกับการเดินทางบ่อยขึ้น กิจกรรมเกี่ยวกับครอบครัวหรือแฟนนะฮะหรือมีอะไรต้องคิดต้องทำต้องตัดสินใจด้วยกันบ่อยขึ้น มีกิจกรรมอะไรเกี่ยวข้องกับ เรื่องของการพบปะผู้คนมากหน้าหลายตานะฮะหรือมีการเดินทางเพื่อก่อให้เกิด ประโยชน์ต่างๆบ่อยขึ้นนะครับและสำเร็จนะฮะหรือแม้แต่ช่วงนี้จะต่อรองนะฮะเรื่องสำคัญสำคัญ ก็ ต่อรองสำเร็จแต่ว่าใช้ความเด็ดขาดนะครับในการต่อรองนิดนึง ดาวพุธในเรือนดาวอังคารมันต้องมีความชัดเจน เด็ดขาดไม่ใช่ก้าวร้าวนะฮะไม่ใช่โหต้องแบบนั้นแบบนี้ ไม่ต้องฮะก็คุยสไตล์เรานะฮะเราคุย ด้วยความนุ่มนวลก็นุ่มนวลไปนะฮะแต่ตอนตัดสินใจ อย่าลังเลนะครับยังไงก็ได้อันนี้ไม่ได้ห้ามยังไงก็ได้นะยังไงก็ได้เป็นภาษาที่ เรียกว่า มันลังเลนะครับแต่ก็ระบุไปเลยนะครับเอาไม่เอาไปไม่ไปมาไม่มาใช้ไม่ใช้ซื้อไม่ซื้อ อะไรเงี้ยคือชัดเจนนะครับจะช่วยได้เยอะนะ อย่าลังเลนะครับในทุกๆเรื่องเลยนะ แล้วก็ต่อมามีข่าวดีมีโอกาสได้โชคลาภนะหรือว่า มีข่าวดีเรื่องของเงินทองนะครับนี่ผมดูอย่างนะช่วงนี้เรื่องของการเรียกว่าครอบครัวนะครับมีเหตุให้เดินทางครอบครัวหรือเขาเรียกว่าภาระเกี่ยวกับครอบครัวก็เยอะถ้าดูไปนะครับชาวราศีกันเป็นราศีที่ มีเรื่องปวดหัวครับ ในเรื่องของครอบครัว มาสักระยะหนึ่งนะครับอาจจะเป็นปัญหาของครอบครัว หรือมีเรื่องคาราคาซังคาใจ กับใครบางคนในครอบครัวนะครับซึ่งมีไม่กี่คนหรอกที่ทำให้ เราอารมณ์เสียหรือว่าเรารู้สึกหงุดหงิดหรือเรารู้สึกแบบอารมณ์ขุ่นเคืองได้นะครับนี่ไม่กี่คนหรอกครับในบ้านเรานะครับทีนี้ครับช่วงสัปดาห์นี้ก็พยายามเลี่ยงการทะเลาะ เลี่ยงเขาเรียกว่าเลี่ยงไม่ใช่ยอมทุกเรื่องนะครับ แล้วก็หากุศโลบายนะครับในการที่จะไม่ทะเลาะแล้วกันเนาะ แล้วก็ข้อต่อมาครับอันนี้จุดเด่นนะฮะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครครับยังสำเร็จนะฮะแปลว่าถ้าเพื่อนๆตั้งใจ อยากจะขอความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆจากใครคุยได้พูดได้จัดการได้นะครับ นำซ้ำนะครับในช่วงนี้ผมโฟกัสอย่างหนึ่งที่เด่นมากๆนะครับเป็นพิเศษนะฮะแต่อันนี้อยู่ที่เราพิจารณาด้วย คือเรื่องเงินนะครับสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์ที่เป็นต้นไป จะมีกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับการเงินทั้งรับและใช้หรือจ่าย อะไรก็ตามเนี่ยเยอะเป็นพิเศษนะฮะการเงินจะหมุนเร็วขึ้นแรงขึ้นเนื่องจากว่าดาวพระเกตุ ดาวดวงนี้ไปอยู่ที่ไหนนะครับมันจะอยู่มันจะก็เรียกว่ามันจะก่อให้เกิดแรงกระเพื่อมแรงเป็นพิเศษนะฮะและตอนนี้ดาวพระเกตุโคจรอยู่ตำแหน่งกดุมภะหรือเงินทอง มันเลยเกิดแรงกระเพื่อมในเรื่องของถ้าค้าขายจะขายดีแต่รายจ่ายต่างๆมันโผล่เข้ามา เพิ่มมาอีกนะฮะมันก็ต้องรับปุ๊บจ่ายทันที หรือรับปุ๊บเก็บสะสมแล้วก็เตรียมจ่าย ไวขึ้นนะครับก็แปลว่า เงินเข้าเยอะขึ้นแต่รายจ่าย มันผุดเป็นดอกเห็ดเลยฮะ เรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั่นนะฮะ ค่าบ้านค่ารถค่าผ่อนนู่นเดินทางเรื่องครอบครัวซื้อของสำคัญเอาของไอ้นี่หายหรือไอ้นี่พังคือปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหเยอะมากนะครับแต่มีให้หมุนมีให้จ่ายให้สบายใจนะฮะ เงินโอเค งานดีขึ้นมีข่าวดีๆถึงเหนื่อยแล้วก็คุ้มค่า มีใครบางคนในบ้านอาจจะกวนประสาทหรือทำให้อารมณ์เสียบ้างแต่เราก็ก้าวข้ามผ่านไปได้ มีโปรเจกต์ใหม่ๆของใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสได้คนช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม มีความเหนื่อยในเรื่องงานแล้วก็มีท้อๆบ้างคือเรื่องปกติ แต่จะฟื้นไวเนี่ยฟื้นไวมันดีนะ แล้วก็มีโอกาสได้โชคฟลุกๆนะครับนี่โอกาสแจ๋วเลยนะฮะในข่าวดีเรื่องการเดินทางข่าวดีเรื่องการได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานาน คือมีเรื่องอะไรดีๆแทรกเสริมมากกว่าเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะครับแปลว่า กันก็เป็นหนึ่งในราศีที่ดวงดีสัปดาห์นี้อีกหนึ่งราศีเช่นเดียวกันนะครับขอให้โชคดีนะฮะ ไปแล้วครับ9 ถึง 15นะครับเข้ากลางเดือน แล้วนะ โชคดีครับสวัสดีครับ